เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอารหัสลูกไม่เอาไม่เอา นี่ครับเลาะริมตลิ่งก่อนเลยผมลูกปลาอะไรมันก็ได้ง่ายๆ มันก็วิบวับวิบวับนะครับ เคาะหยุดเคาะหยุดนะครับ ปลาที่นี่ก็เขาว่าเป็นปลา ไซโลนะครับปลาไซปลาโลปลาเล็ก นะครับตัวนี้เป็น 60S สีลูกปลาซิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ่ออ่อนนุชนะ เขาเหมาบ่อให้ตกคนเดียวนะครับไม่ รอน้าเอกนะโอ้ปลาก็ นี่นะครับ วันนี้เรามากับ X Pi นะครับ หัวลอกหัวขึ้นมา ไหนอะ โอ้ครีม ช่วย นี่นะครับ ยกเลยแล้วกัน ชึบอ๋อ นี่นะครับอันนี้เป็นปลาซิวนะครับเคาะริมตลิ่งแป๊บเดียว นี่สีปลาซิวที่เต็มปากเลยอันนี้เป็น 60S นะครับ ก็ อยู่ที่บ่ออ่อนนุช ตกเหมาบ่อตกคนเดียว <laughs> นี่ยังไม่มาป่าสมชายทำกับข้าวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยกันแล้วหาครีมก่อน ครีมแป๊บนึง นี่ AVP Vibration นี่นะครับกอป่วน มันดักอยู่ข้างๆกอป่วนแม่งเลย มึงไม่กัดใช่ไหมมึงไม่กัดใช่ไหมกูไล่ปักแม่งจะหมดกล่องอยู่แล้ว นี่กำ นี่นะครับ Vibration นะครับมันปลาปิดๆนะครับวันนี้ นี่ นะ ปลายังไม่ใช่มันอารมณ์ปลาบ่อนะครับ สำหรับผมยังไม่สุดนะ ต้องไปวางต้องไปวางไปวาง นี่นะครับ คง บ่อที่บ่ออ่อนนุชนะครับ เดี๋ยว ใส่ปลาจาน เราปล่อยเลยดีกว่ามันไม่บาดเจ็บมาก อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ นี่ผมอยู่ที่บ่ออ่อนนุชนะครับ
ชิค
เจอใครผมแจกหมดวันนี้แจกหมด <laughs> สถานีสุดท้ายแล้ว รอน้าเอกนะครับ รอน้าเอกมา อันนี้พี่โต้งนะครับขออนุญาตพี่โต้งผมพี่โต้งเขาตกปลาช่อนนะครับผม
ครับ
เอางานนี้มาให้
ครับ
กระดี่ไวเบชั่นนะครับนี่แจก
ครับ อย่างสวยครับสีสวยครับ
โอ้ขอบคุณครับ นี่นะครับนี่คือไปที่ไหนก็ต้อง <laughs> มีของแบบนี้ฝากนะครับเอามาแจกทั้งหมดทั้งโต๊ะเนี่ยครับ อันนี้ไม่เอากลับบ้านนะ ถ้าใครหยิบอะไรได้ ถ้าใครมาหยิบอะไรได้ผมเอาให้หยิบกลับมาเลย <laughs> นี่นะครับพี่
ครับ
มิตรภาพมาถึงที่พี่เข้ามาดูแลที่นี่ที่บ่อนะครับ คือปิดบ่อให้ผมตกอ่ะสุดยอดจริงๆนี่นะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับครับครับสวัสดีครับผม
โอ้เจอกันทีแจกอย่างเดียวครับ อ่ะ ป๋าสมชายเอา rare item มานะครับ เอามาให้จับ ได้ผมก็อยากได้ อันนี้เป็นเอาเรียกอะไรนะป๋าจูออนเหรอ ไดนามิตจูออน แม็ก14 limited ไม่ใช่ limited ไม่ใช่หาไอ้ที่จะหายากชิบหาย เอามาให้จับนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวท็อปที่ผมอยากได้และอยากมีประกบกับ Vanquish C 2000นะครับ เราอยู่ที่บ่ออ่อนนุชนะ เดี๋ยวผมจะ เอาเหยื่อผมมา test อันนี้เป็น 50S กุ้งนะครับ กุ้งเสือ เดี๋ยวผมข้อกระพงลงดู ว่ามันเป็นไง แต่ว่า จับคันแล้วอยากได้ชิบหายเลย แม่งแบบเบาเบาชิบหายเบามากแบบอยากได้อะแบบ แล้วแม่งบอกว่าซื้อต่อไม่ขายด้วยนะ คือกวนแค่ตรงเนี้ย คือไม่ขายเอามาไม่เอามาให้มึงดูแค่เนี้ยครับปลาผมอะสุดยอดเลย อยู่ที่บ่อนุชเหมาบ่อให้ผมตกดู ทั้งบ่อมีผมคนเดียวสุดยอดปะ เนี่ย ต้อนรับอย่างดีเหมาบ่อให้ตก
อ่ะลุยจาน
นี่นะครับ มากินข้าวที่บ่ออ่อนนุชนะครับโอ้โหต้อนรับอย่างดีมาก
อืม อืมอืม
ยอด วันนี้ป่าเขาทำปลาบึกนะครับเขาเรียกว่าป่า
ปลาบึก
เมนูอะไรครับป่า
ปลาบึกแกงหน่อไม้ดองปลาบึก
แกงหน่อไม้ดองปลาบึกนะครับหมูเกิดมายังไม่เคยกินนะขนาดอยู่ใกล้แม่น้ำโขงใกล้กับปลา
วันนี้ได้กินแน่
วันนี้ได้กินแน่นะครับ
รู้เรื่อง
ที่บ่ออ่อนนุช
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่อร่อยอร่อยก็คืออร่อย
<laughs> นี่นะครับบังบอกงี้นะครับ
เนื้อดีเนื้อดี
เนื้อดีเนื้อดี
ไม่ร้อนเนื้อดีได้
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ เมื่อกี้กินข้าวเสร็จนะครับโอ้โหป่าสมชาย เลี้ยงข้าวดีมาก กินปลาบึกนะครับ อร่อย ก็มีปลาบึกมีปลานิลทอดนะครับก็เหมาบ่อตกวันนี้ไม่ต้องอะไรมากก็รอ น้าเอกมานะครับน้าเอกมาประมาณบ่ายๆมาทำคลิปแอร์คิงกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฝึกเคาะนี่เลย จูออนกันไปก่อนนะครับฝึกเคาะเดี๋ยวฝึกเคาะรอผมไล่เหยื่อยังไม่เป็นนะ เดี๋ยว ยังไงก็รอน้าเอกมา ชิวๆไปก่อนแต่กับข้าวอร่อยมากอิ่มเลยเดี๋ยวก็นอนทีนี้แหละตกปลาได้ตัวหนึ่งแล้วก็นอนแค่นั้นอ่ะผมไม่ส่งงานแล้วมาทิ้งผมไว้อย่างเงี้ยไม่เอา ไม่ไหว จม ทุกคนครับ ผมไปเจอเจ้าพ่ออยู่ที่เซเว่นซีเขาทักผมบอกว่าใครมาไลฟ์อะไรข้างหลังเขากำลังเลือกสายแต่ว่าเขาบ่นค่าเทอมลูกตัวเองแพงนะครับเรามาเจอกันที่บ่ออ่อนนู้นเนี่ยมาเจอถึงที่เนี่ยมาปล้นผมเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
เห็นไหม
เจอตัวจริงแล้ว
เจอตัวจริงแล้ว
ไม่หื่นด้วย
เอ้ยมันไม่จริงหรอกให้เห็นแบบผมโกหกทั้งนั้น นะครับอยู่กับเจ้าพ่อคันเบ็ดนะครับกินข้าวอยู่เดี๋ยวเราจะไปบึงสำราญกันต่อ บ่อที่นี่เขาปิดแล้วเขาไม่ให้อยู่แล้ว วันนี้เหมาทั้งบ่อ
แล้ว จะศาสตร์ วันนี้วันหยุด
อ๋อเขาจะสาดดูแลปลาอะไรน้ำยาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่ครับมาถึงที่แจกทุกที่อันนี้จะหมดแล้วเดี๋ยวแจกให้หมดเลย
ท้าย
ตัวสุดท้ายด้วย
สุดท้าย
<laughs> เดี๋ยวไปต่อเนี่ยครับ
วันนี้ได้เห็นไม่ไรอ่ะวันนี้
รีบกินข้าว ซ้อมนะครับซ้อมซ้อมบ่อซ้อม นี่ต้องแบบนี้ นี่นะครับ 48S นะครับยกยก ยกยกฝาลอกจะหลุดแล้วหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนี่นะครับ เอา นะครับ 48S ใสๆนะครับ นี่ หลุดไปแล้วนะเดี๋ยวเขาปล่อยเขาไปนะครับ นี่นอนบ่อนอนบ่อ นี่นะครับ ใสๆ วิ่งยาวจังวะ ปรากฏปะเนี่ย เฮ้ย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  ไม่เอาไม่เอารหัสรหัสลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่ไปไม่ไป โอ้เรียบร้อย ทุกคนอ่อนจัดจัด เคาะตั้งนานนะหลุมเนี้ย ไปแล้วอ่ะ <laughs> อ่อนซ้อมอ่อนซ้อมนะครับ 48S
มันได้หาเก็บไว้บ้างไปไว้เก็บพักงาน
อันนี้เป็น เนี่ยครับพี่
โอ้สวยครับสวย
นี่นะครับกินสี Poison Candy นะครับ เต็มปากเลย หลุมกระพงนะครับเดี๋ยวเราจะปลดน้องไปนะ อันตรายว่ะ ครับป่ามันเข้ารหัสไปแล้ว แบบไม่ล้างไม่รอเลยวิ่งปืดเลยใช่ครับ เวลามันกินมันก็ต่างจากกระพงนะมันตุ๊บเบาๆแต่ว่ามันวิ่งอย่างเดียวอ่ะ ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราปล่อยน้องไปนะ ขอบคุณมาก